นี่นี่คือชีวิตของป้าเราไม่รู้เราทำอะไรไว้มากมายก็อยากตายไปเลยไงไม่อยากอยู่
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อถึงขนาดนั้นนะ วันนี้ทั้งวันได้กินข้าวหรือยังครับ
ยังอะ
ถ้ารายการเราไม่ได้มาวันนี้นะครับป้าแตนกับลูกจะกินอะไรครับ
ไปตอนหกโมงเย็นร้านผักขอที่เขาทิ้งไม่ใช่ทิ้งแล้วเขาวางไว้มันเหี่ยวอะเราก็ขอมาเราก็บอกว่าเนี่ยอันนี้สวยนะเราขอนะงู้นอย่างนี้เขาก็ให้
เป็นแบบนี้บ่อยไหมครับ
ตั้งแต่โควิดเลยค่ะ
เพราะว่าตรงนี้คือร้านผ้าม่านของป้าแตนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรียกว่าครบวงจรเกี่ยวกับผ้าม่านเลย
ใช่ค่ะ
ที่นี่ทำได้ทุกอย่างแล้วลูกค้าเป็นไงบ้างครับเข้ามาเยอะไหม
ตอนแรกๆอะเยอะมาก
แรกๆนี่หมายถึงก่อนโควิด
ใช่ คือตัวป้าเองอะป้าอยากทำงานป้าอยากขายผ้าม่านเพื่อเอามาเลี้ยงชีพตัวเองเลี้ยงลูกการหิวโหยนี่มันทรมานมาก
แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับถึงมาป่วยเป็นโรคไต
ป้าขอเล่าตั้งแต่ป้าแต่งงานแล้วกันนะพอป้าเห็นเขาว่าเขาติดยาแล้วเขาก็ตีเลยตีแทบทุกวันที่ทนไม่ไหวแล้วอ่ะเขาตีตีตรงไตตรงท้อกระทืบไปหาหมอหมอบอกว่าอาจจะเป็นไตแล้วนะเพราะกลวยไตอักเสบต้องล้างไตแน่นอนถ้าไม่ล้างไตก็ตาย
เป็นเรื่องจริงอ่ะก็ช่วงนั้นโดนสามีทำร้ายเขาก็อยู่ในสภาพคนป่วยนะครับแย่มาก
แล้วสุดท้ายแล้วป้าแตนหลุดออกจากวงจรที่ถูกทำร้ายร่างกายได้ยังไงครับ
ป้ายอมให้สมบัติเข้าไป
เขาถึงได้ออกไปได้
ใช่แล้วป้าก็เหมาโลเอ่อเป็นสลัดโบเขียงช้อนเขียงเขาขายสองร้อยตามร้านขายสองร้อยป้าขายห้าเก้าเพราะป้ารับมาถูกไงแต่ต้องเหมาไงเป็นคนไม่ว่างเลยอ่ะขายเสื้อมือสองป้าก็จะไปตามตลาดป้าวิ่งชลบุรีลพบุรีสิงห์บุรีปราจีน
มีทำสลัดโบว์ที่เป็นถ้วยไม้โถไม้ไปรับมาจากโรงงานถูกถูกมีตำหนิอะไรเงี้ยก็ไปเหมาเขามามาขายแม่ก็ขายดีครับ
ก็ฟังดูจะดีนะครับมีรายได้เยอะเลยสบายเลยตอนนั้นแล้วมันไปหมดตอนไหนครับ
ใช่ ไปหมดตอนที่ลูกป่วยเหลืออีกปีเดียวก็จบวิศวะไฟฟ้าแล้วพอลูกไปทำงานโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนแล้วขึ้นไปทำไฟตึกหกชั้นตกลงมา
โอ้
หลังเขาไม่เหลือเลยตอนนี้หักหมดเลยสมองเขาก็จำอะไรไม่ค่อยได้
ตกลงมาแล้วทางโรงงานรับผิดชอบอยู่สามวันรักษาอยู่สามวันที่เหลือมารักษาเองรักษาลูกจนเงินหมดอ่ะแม่รักลูกอ่ะจะให้ทำยังไงทุ่มเททุกอย่างเพื่อไม่ให้ลูกเขาเป็นคนติดเตียงยอมหมดตัวยอมขายที่ขายบ้าน
เราทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกเราเดินได้ก่อนทิ้งงานทั้งหมดเลยเป็นเวลาสองปีเอาเงินเก่ามากินพอรักษาเขาเยอะๆๆๆไม่ไปหาหมอไตปรากฏไตวายต้องมาฟอกไตอีกคือเราหากินไม่ได้แล้วเพราะว่าไตวาย
หมายความว่าตอนนี้ป้าแตนเนี่ยฟอกไตผ่านท้องแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ล้างวันละสี่รอบ
เมื่อก่อนผมนอนติดเตียงเลยครับ แม่พาผมไปรักษาหลายที่เลยครับเลยเดินได้ ตอนนี้ผมไม่สามารถทำงานยกของหนักได้ บางคนล้อบ้างว่าผมเออครับ
ตอนแรกเลยป้าอัดอั้นตันใจคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วป้าก็เขียนฎีกาในหลวงรัชกาลที่เก้า
เราส่งเรื่องไปนะเราต้องการอะไรบ้างครับ
คือขอครั้งแรกเลยท่านก็ให้มาไม่มีที่รักษาลูกให้ทำไปแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ที่โดนขับไล่บ้านป้าก็ทำหนังสือยื่นไปเพื่อขอที่อยู่อาศัยท่านก็คือให้คนมาดูอ่ะพอมันจริงเสร็จท่านก็ให้ทางหน่วยรัฐหน่วยรัฐนั่นแหละค่ะมาหาที่ให้ป้าชอบตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น
บ้านหลังนี้นะใครเป็นคนสร้างให้ครับ
มีคนใจบุญแต่เขาไม่ออกชื่อเราไม่รู้
ในความโชคร้ายทั้งหมดอย่างน้อยก็ยังมี ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เห็นถึงความยากลำบากแล้วเข้ามาช่วยเหลือ ยังมีตรงนี้อยู่ นะครับ ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง